สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีเขียว ตัวเหย้าของทีมชาติแอลจีเรียรุ่นล่าสุดนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยได้รับการโหวตจากหลายๆสำนักนะครับว่าเป็นเสื้อฟุตบอลที่สวยที่สุดในรอบปี ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ด้วยความที่ เสื้อมันถูกจัดอันดับไว้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ต้องเอาเสื้อตัวนี้เนี่ยมา สกรีนชื่อ ด้านหลังให้น้องคนที่ มีความสำคัญกับชีวิตผมมากๆนะครับเป็น เอ่อ ไม่รู้สิ <laughs> ก็ต้องบอกว่าในบรรดา น้องหลายๆคนผมก็เขียนบทความทำคลิปพูดถึงน้องบ่อยมากๆถี่มากๆนะครับก็สีเขียวแบบนี้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตอนที่แล้วก็เคยใส่มาให้ดูกันแล้วนะครับก็ มาพูดถึงสาเหตุกันอีกคนอ่ะดูหลังเสื้อก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญ สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค ไม่ใช่พูดผิดอีกแล้วเอาใหม่น้องปิ๊ง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่น้องปิ๊งพินพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท นะครับและน้องก็อยู่ในฐานะคามิโอชิของผมทางฝั่ง วงมินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าน้องมีเรื่องราวดีๆอะไรเนี่ยก็ต้องนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคามิโอชิของผมเนาะยังไงก็ต้องให้ความสำคัญนะครับและน้องตอนนี้ก็ ถ้านับเฉพาะน้องที่ ยังใช้นามสกุล โฟร์ตี้เอท Group ต่อท้ายชื่อเล่นตัวเองอยู่เนี่ยน้องคือยอดพีระมิดของผมเลยนะครับไม่มีใคร อยู่เหนือไปกว่าน้องได้อีกแล้วนะครับ อ่ะมาพูดถึงน้องปิ๊งในวันนี้ดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าไลฟ์ที่สองที่ผ่านมานะครับสองไลฟ์คือน้องมาไลฟ์สองวันติดๆเลยนะครับแล้วก็ ทั้งสองไลฟ์เนี่ยจริงๆน้องบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดสักเท่าไหร่นะแต่ว่าโอ้โหถ้าฟังรายละเอียดกันดีๆเนี่ย มี ผมสามารถถอดรหัสมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องดีๆของน้องได้อย่างเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะ วันที่สองเนี่ยได้น้ำได้เนื้อมากวันแรกก็ได้นะแล้วมาวันที่สองมาขยายความอีกทีแต่ว่า วันที่สองอ่ะแบบโอ้โห น้อง แต่งหน้าทำผม เป๊ะมากอ่ะสวยสวยมากๆเลยนะครับเป็นเด็กที่ ผมว่าน้อง น้องน้องสวยน่ารักแล้วก็งดงามมากนะครับถ้าพูดเป็นภาษาเหนือก็คือ อ่าแม่หญิงคนนี้งามขนาดเนาะ <laughs> ก็ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าเออนั่นแหละก็รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่สวยน่ารักมากจริงตรงสเปคผมมากๆนะครับ แล้วก็ น้องไม่ได้มีดีแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ น้องมีดีมากๆเลยก็คือระบบความคิดของน้องที่ โอ้น้องคิดอะไรหลายๆอย่างที่เรา พอน้องพูดสื่อสารออกมาผมรู้สึกว้าวในตัวน้องมากๆนะครับ อย่างในสองไลฟ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องที่ว้าวเยอะแยะเลยที่น้องพูดออกมาแล้วผมแบบ ว้าวดีงามมากๆนะครับ อย่างเรื่องแรกเนี่ยน้องก็มาพูดให้ฟังว่า น้องเป็นคนที่เอ่อ เหมือนวางแผนชีวิตของตัวเองไว้ไว้ดีมากๆนะครับ คือเหมือนไป ทุกอย่างเนี่ยน้องจะประกอบกันได้สามอย่างเลยก็คือเรื่องของ เอ่อการเรียน การงานแล้วก็เอ่อการ เอ่อพักผ่อนนะครับ ซึ่ง <coughs> น้องเนี่ยพยายาม balance ให้มันเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ให้มัน หนักเกินไปนะครับ เช่น เอ่อน้องจะแบ่งเลยว่าอ่ะ การเรียนจดในปฏิทินเลยนะว่าแบบการเรียนเป็นดินใช้สี อ่าสีหนึ่งให้มันแยกได้นะครับ แล้วก็การงานใช้สีอีกสีหนึ่งแล้วก็ การพักผ่อนหย่อนใจอะไรต่างๆออกกำลังอะไรเนี่ยก็อีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องพยายามให้มันไม่ไม่ทับซ้อนกันโดยเฉพาะเรื่องของการงานเนี่ยน้องจะพยายามไม่แบบ ให้มันมาชนกับการเรียน หรือถ้าชนก็อาจจะไปแบบไม่ได้ซ้อนกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโอ้โห ผมรู้สึกว่าอุ้ยเด็กคนนี้ว้าวจังเลยอ่ะทำไมแบบ เขาวางแผนอะไรดีมากๆเลยถึงแม้ว่าเออบางทีน้องอาจจะทำไม่ได้ตามตารางเป๊ะๆหรอกนะครับ น้องก็ยอมรับความจริงน้องก็พูดออกมา แต่ว่าเราได้เห็นถึง ทัศนคติของน้องอะว่าแบบเออน้องน้องวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้าไว้ดีมากๆนะครับ และน้องก็ พูดมาอย่างหนึ่งคือบางทีน้องอาจจะไม่ชอบที่ว่า เออเมื่อวางแผนชีวิตอะไรเข้าแล้ว แล้วมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยน้องอาจจะไม่โดยไม่คาดฝันไม่คาดคิดเนี่ยทำให้ตารางรางน้องรวนเนี่ยน้องจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ซึ่ง เออผมก็เป็นแบบนั้นนะเมื่อผมวางแผนอะไรไว้แล้วเนี่ย เรามาทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วมีอะไรเพิ่มเข้ามาทำให้ตารางที่เราวางไว้รวนเนี่ยมันมันก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกว่า เออเด็กคนนี้วางแผนชีวิตดีจังอะผมรู้สึกว่าเฮ้ย น่าสนใจสำหรับเด็กคนนี้นะครับ อ่ะมาต่อนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่น้องพูด เลยก็คือ น้องเป็น แม่หญิง อันนี้น้องไม่ได้พูดนะอันนี้ผมรู้สึกจากสิ่งที่น้องพูดแล้วผมรู้สึกว่าน้องเป็นแม่หญิงที่ วางตัวดีมากๆนะครับเอ่อ คือถ้าใครติดตามน้องปิ๊งตั้งแต่เข้าวงมาถึงวันนี้เนี่ยเอาภาพที่เห็นกันในฐานะของปิ๊ง CGM48 เนี่ยก็จะเห็นถึงความ กวนซนเฮฮา เบียวของน้องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมซึ่งเป็นภาพ ลักษณ์ที่เราจดจำกันได้เลยว่าเห็นปิ๊งเนี่ยจะนึกถึงความเบียวความกวนความแล้วก็เสียงหัวน้องคอยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับเราได้ตลอด นะครับแต่ว่า รอบนี้เนี่ยน้องก็มาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ไม่ เอ่อไม่ใช่ตัวจริงน้องจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเบียวหรือหรืออะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าน้องก็บอกว่าตอนสมัยอยู่โรงเรียนน้องก็ใช้ชีวิตอยู่ในกลุ่มของ เพื่อน เอ่อที่ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับซึ่งน้องก็จะ เรียบร้อยตามนะครับแล้วก็พอโตมาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ เอ่อการเข้าสังคมอย่างเงี้ยน้องก็ อ่ะวางตัวของน้องนั่นแหละว่าเป็นก็เหมือน เหมือนร่างเดิมของน้องเพียงแต่ว่า พอได้เข้า CGM48 เนี่ยเหมือนเจอเพื่อนที่สนิทน้องที่สนิทที่นิสัย อะไรคล้ายๆกันพอเปิดใจกันได้ก็เลยแบบ เฮฮาเบียวกันได้เต็มที่ใช่ไหมครับน้องก็พูดมาประมาณนี้ซึ่ง อ่ะน้องก็บอกว่า <laughs> ถ้าถ้าไม่เชื่อก็ไปถามพี่ละตาได้นะครับก็มีคน ทำคลิปไปตัดต่อคลิปที่ละตาพูดถึงปิ๊งมาละตาก็บอกว่าเออน้องปิ๊งเป็นเด็กเรียบร้อยมากจริงๆตอนที่แบบ เออเข้ามาหาหนูอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มองว่า ผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า อ่ะกับผมเองเนี่ยปิ๊งเวลาปิ๊งคุยกับผมอะน้องจะ ก็ไม่ได้กวนขนาดนั้นนะน้องแล้วน้องก็แบบว่าเอออย่างผมบอก น้องจะพูดพูดโอเคมากๆเลยอะอย่างเช่นว่าผมชมบอกน้องว่าเออน้องคือยอดพีระมิดของผมแล้วนะหลังจากพี่ซัดออกไปเนี่ยซัดจังออกไปเนี่ย เออน้องก็แบบ อ่าพูดแบบงั้นหนูรบกวนขอถามพี่ได้ไหมคะว่า เออใครเป็นที่สองอะไรเงี้ยซึ่งโอ้โหน้องดูพูดเพราะมากๆเลยเราก็แบบเออมารยาทน้องดีมากๆนะผมว่าหลายๆครั้งที่ผมเข้าไปอ่ะน้องพูด พูดผมแบบพูดค้าพูดอะไรตลอดเลยซึ่งผมรู้สึกว่า ปิงเป็นเด็กที่วางตัวดีมากๆกว่าน้องรู้ว่าสถานะการใดควรเล่นสถานะการใดควร เอ่อสุภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งผม happy กับเด็กคนนี้มากๆจริงๆนะครับไม่ใช่แบบเอาตัวเองเป็นใหญ่อะเพียงแต่ว่า ก็ดูตามสภาพแวดล้อมว่าเราควรวางตัวอย่างไรซึ่งโอ้ happy เจ๋งมากๆเลยปุงปิงนะจ๊ะ อ่ะมากันต่อนะครับซึ่งเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดกันก็ เป็นเรื่องที่น้องพูดมาเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่าเอออยากให้น้องพูดเรื่องนี้ จริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่ะน้องคือเรื่องของเรื่องอ่ะไม่รู้น้องพูดไงอะไรไปเลยสุดท้ายก็ไหลไปที่ชื่อ ชื่อของน้องอ่ะชื่อจริงของน้องพินพนานะครับซึ่งแปลว่าป่าแห่งเสียงพิณเนาะซึ่ง น้องน้องภูมิใจกับชื่อตัวเองมากๆภูมิใจกับความหมายของชื่อตัวเองมากๆแล้วก็ไปหาความหมายต่อว่า มันมีความหมายอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมฟังแล้วผมรู้สึก ว้าวทำไมเด็กคนนี้เขาช่างค้นหาข้อมูลช่างอะไรจังเลยนะครับแล้วก็ เขาภูมิใจกับชื่อตัวเองมากๆก็เลย แล้วน้องก็พูดมาเหมือนกันว่าแบบเออน้องก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่กับการที่ เอองาน General ทั้งสองชั้นทั้งสองครั้งที่ พิธีกรอ่านชื่อน้องผิด นะครับซึ่งเออ ผมผมก็เข้าใจน้องนะเพราะว่าผมก็ไม่ชอบให้ใครมาอ่านชื่อตัวเองผิดเช่นกันนะครับก็รู้สึกว่าเออ รู้สึกดีนะที่น้องภูมิใจในชื่อของตัวเองแล้วก็ออกมาทวงสิทธิ์ ในความผิดพลาดอะไรตรงนี้นะครับก็ ก็ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่น้องน้องน้องควรทำมากๆนะครับก็ ไม่รู้ดิผมว่าชื่อน้องเพราะมากๆนะพินพนาแล้วมันก็อ่านไม่ยากด้วยนะครับก็ ชื่นชมชื่นชมคือไลฟ์สองวันที่ผ่านมาของน้องปิ๊งเนี่ยแบบ ฮิวใจแล้วก็รู้สึกทำให้ผมแบบใจฟูแล้วก็ภาคภูมิใจในตัว น้องมากๆนะครับก็ เนาะอยากให้หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เห็นคุณค่าในตัวน้องปิ๊งเหมือนที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ ฝากให้กำลังใจน้องด้วยเนาะมันเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับก็ น้องก็จะอาจจะจบการศึกษาแล้วก็ ไปในเส้นทางอื่นต่อไปก็ฝากให้กำลังใจน้องกันด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็จะคอยให้เป็นกำลังใจให้กำลังใจน้องไปตลอดแน่นอนไม่หนีไปไหนแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ